สวัสดีครับปรีวิวฟุตบอลวันนี้ครับเข้าสู่วันพฤหัสบดีนะมีโปรแกรมยูฟ่ายูโรปาลีกทำการแข่งขันกันเดิมที่เนี่ยมีทั้งหมด 8 คู่ แต่ว่าเลื่อนการแข่งขันไปแล้ว 2 คู่นะครับก็มาดู 6 คู่ที่เหลือว่าคู่ไหนมีความน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้างนะครับคู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างโอลิมเปียกอสเจอกับวูฟแฮมตันโอลิมเปียกอสนะที่แล้วถ้าใครจำได้ก็เป็นคนเคลียร์อาร์เซนอลตกรอบมาได้นะครับก็เกมนี้เนี่ยโอลิมเปียกอสได้เล่นในบ้านก่อนนะครับคือการเล่นในบ้านก็หวังที่จะเก็บชัยชนะได้ซึ่งฟอร์มการเล่นของโอลิมเปียกอสตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าจะกุมความได้เปรียบในการเก็บชัยชนะให้ได้ก่อนผมว่าค่อนข้างยากเพราะว่าวูฟแฮมตันเนี่ยสภาพทีมตอนนี้ของวูฟนะครับค่อนข้างสมบูรณ์ นักเตะนะครับไม่มีติดโทษแบนตัวหลักไม่มีอาการบาดเจ็บพร้อมลงสนามทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นดิโก้โชตานะฮะลาอูลฮิมิเนสอาดามาตาโอเร่นะครับหลากหลายตำแหน่งเลยชัวมูตินโญ่รูเบนเนเวสพวกนี้พร้อมหมดเลยครับวูฟเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนค่อนข้างโอเคแล้วผมดูจากประสิทธิภาพของโอลิมเปียกอสในรอบที่แล้วมาต้องบอกเลยครับว่าจริงๆเนี่ยถ้าเล่นได้เพียงแค่นั้นเนี่ยถ้าไม่ดีๆมากกว่านั้นนะครับผมว่ากินวูฟวันนี้ไม่ลงแน่นอนเพราะว่าวูฟเนี่ยรอคอยโอกาสในการเล่นเกมเยือนดีนะครับและเกมสวนกลับของพวกเขาเนี่ยยกนิ้วโป้งให้เลยว่าเป็นทีเด็ดทีขาดมากๆทั้งราอูลฮิเนสจะเป็นตัวชี้วัดตัวทีเด็ดทีขาดรวมถึงอาดามาตาโอเร่ด้วยวันนี้ครับผลการแข่งขันที่ผมมองว่าวูฟจะมาเก็บนะครับผลเสมอได้เป็นอย่างน้อยคือแย่ที่สุดผมมองเลยครับว่าวูฟจะมาเสมอที่นี่ที่1-1นะครับดีไม่ดีถ้าวูฟมีทีเด็ดมากพอ สามารถบุกชนะโอลิมเปียกอสถึงประเทศกรีซได้เลยนะครับฟันธงครับวูฟไม่เสมอ 1-1 ก็บุกชนะ2-1ครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ออสเตรียครับ LASK ลินเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เป็นการปิดสนามเตะไม่มีแฟนบอลครับ LASK ลินเนี่ยถ้าได้ติดตามฟอร์มการเล่นมาในทุกๆรอบ เป็นทีมที่ค่อนข้างสร้างเซอร์ไพรส์นะครับในการลงเล่นแต่ละทีมได้เป็นอย่างดีเลยแต่นะครับคู่ต่อสู้ที่เจอคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบต่างๆของแมนยูเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับโดยเฉพาะการได้บรูโน่แฟร์นันด์สเข้ามาร่วมทีมเนี่ยเป็นอะไรที่ปรับเปลี่ยนแมนยูได้ดีจริงๆนะครับซึ่ง LASK ลินเป็นบอลที่สไตล์นะครับง่ายๆเลยบุกเอาไว้ก่อนหลังบ้านไม่ค่อยเป็นห่วงคล้ายๆกับ เรดบูลซัลซ์บวกนะครับคล้ายๆอะไรประมาณนั้นเลยแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีทีเด็ดเรื่องของการสวนกลับดูมาหลายนัดละเพียงแต่ว่าตรงนี้การเล่นในบ้านจะสวนกลับใส่แมนยูเองเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องก็คงต้องเปิดเกมบุกใส่แมนยูบ้างแล้วแมนยูจะคอยโอกาสอย่างใจเย็นนะครับเพราะว่า1คือประสบการณ์ของแมนยูเนี่ยในทั่วยุโรปเหนือกว่าอยู่แล้ว LASK ลินนะครับเพิ่งมาเล่นในฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่ารอบอื่นๆเนี่ยจะผ่านมาได้อย่างสะดวกก็ตามแต่ว่าด้วยประสบการณ์ความเก่าของแมนยูอาจจะมีการ rotation นักเตะบ้างในบางตำแหน่งแต่ยังไงแล้วเนี่ยผลเสมอของแมนยูเนี่ยผมมองได้เลยว่า โอกาสเกิดนะครับมีแต่ว่าไม่เยอะแมนยูจะมีโอกาสถึงขั้นบุกชนะ LASK ลินได้นะครับสกอร์ที่จะออกมาเนี่ยนะครับผมว่าแมนยูจะฉกฉวยโอกาสในการเล่นเกมโต้กลับได้ดีแมนยูจะบุกเอาชนะ LASK ลินนะครับ 1-0 หรือ2-1 สกอร์อาจจะไม่เยอะเพราะว่าแมนยูก็หวังที่จะกลับไปเล่นในบ้านแล้วก็ค่อยไป เก็บ LASK ลินในบ้านของตัวเองนะครับ แต่ไงแล้วการออกมาเยือนก่อน ผมเชื่อว่าแมนยูมีดีพอจะบุกชนะได้ในที่สุดด้วยความมั่นใจของพวกเขาในตอนนี้ครับก่อนนี้มองว่า 2 ทีมจากอังกฤษครับ ผลงานจะดีด้วยกันทั้งคู่ทางวูฟแฮมป์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนนี้ฝากรีวิวไว้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ